Say hi สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับ TK WorldTalk คุยรอบโลก ก่อนที่เราจะไปไขคดีด้วยกัน ที เค ขอขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ กำลังใจที่เข้ามามากมายในเวลาสั้นๆ ของการเปิดช่องนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมคลิป ที เค จะไม่ลืมว่าเริ่มต้นมามีทุกๆคนคอยเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ สำหรับใครที่ผ่านเข้ามารับชมใหม่ ที เค ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หนึ่งการติดตามมีความหมายและเป็นกำลังใจให้ ที เค มากมายเลยฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเราจะได้อยู่ใกล้ๆกัน และไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปครับ คลิปนี้ ที เค จะพาเพื่อนๆไปสู่คดีฆาตกรรมสาวน้อย นักศึกษามหาวิทยาลัย เทรนเนอร์หนุ่มกล้ามโต เกี่ยวข้องยังไง เกิดอะไรขึ้นในคืนวันนั้น วันที่เธอหายตัวไป และไม่มีวันกลับมาอีกเลย มาไขคดีไปพร้อมๆกันเลยครับ ย้อนกลับไปในปีคศ สองพันสิบหก ณ เมืองเกรฟไฟ รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา แจ็คเกอลีน แวนเดอร์กรีฟ หรือแจ็คกี้ สาวน้อยวัย ยี่สิบสี่ ปี นักศึกษาด้านโภชนาการจาก Texas Women University ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นทักษะวิชาชีพการงานของผู้หญิงที่ใหญ่ที่สุดในเดนตัน ดัลลัส และฮิวสตัน แจ็คกี้ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟค็อกเทลที่ร้านอาหารแซมบูก้า สามสิบหก และดัลลัสเบดบาร์ คืนวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันสิบหก แจ็คกี้ได้มาเที่ยวที่บาร์ Fry Street Public House ในเดนตัน เธอเลิกใช้แอปพลิเคชันหาคู่เพื่อมองหาความสัมพันธ์ในชีวิตจริง และเธอกำลังมองหางานพาร์ทไทม์ใหม่ แจ็คกี้ออกจากบาร์ประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา พร้อมชายคนหนึ่ง แล้วคืนนั้นเธอได้หายไป วันรุ่งขึ้น เช้าวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันสิบหก เวลา หกนาฬิกาสามสิบ นาที เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเมืองเดนตัน ได้รับแจ้งว่าพบศพถูกเพลิงไหม้ในสวนสาธารณะเอคอนวูด ริมทะเลสาบเกรฟไวน์ เจ้าหน้าที่พบศพถูกห่อหุ้มร่างด้วยสระว่ายน้ำเด็กพลาสติกสีฟ้า ศพถูกแยกชิ้นส่วนและเผาจนไหม้เกรียม เป็นที่น่าสยดสยอง ที่เกิดเหตุยังพบน้ำมันเชื้อเพลิงบางส่วน ผลชันสูตรพลิกศพพบว่านี่คือร่างของแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟที่หายไปไม่กี่ชั่วโมง ศพถูกทำลายด้วยเพลิงไหม้อย่างรุนแรง แม้จะระบุสาเหตุการเสียชีวิตไม่ได้ แต่การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่านี่คือการฆาตกรรม เหตุการณ์นี้เขย่าขวัญไปทั่วทั้งรัฐเท็กซัส เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการสืบสวนสอบสวนอย่างเร่งด่วน ย้อนรอยไปในคืนวันเกิดเหตุ ตำรวจได้เบาะแสสำคัญจากกล้องวงจรปิดภายในบาร์ที่แจ็คกี้เข้าไปก่อนออกมาแล้วพบว่าเธอเสียชีวิต ภาพในกล้องวงจรปิด เธอได้นั่งพูดคุยอย่างมีความสุขกับชายคนหนึ่ง ที่รูปร่างดีดูเป็นมิตรกับเธอ ชายหนุ่มที่อยู่กับแจ็คกี้ก่อนที่เธอจะหายตัวไปกลายเป็นศพ ตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที ตำรวจเร่งติดตามชายหนุ่มรายนี้ พบว่า ชายคนนี้คือ ชาลดีน ไบรอัน วัย ยี่สิบเก้า ปี ไบรอัน เกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ก่อนหน้านี้เขาอาศัยอยู่ที่เมืองเบรมตัน รัฐวอชิงตัน ไบรอัน เคยทำงานที่บาร์ แอล จี บี ที Urban Cowboy Saloon และเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนที่ฟิตเนสโปรคอลในเซาท์เลค จากการสืบค้นประวัติของชาวไบรอัน พบว่าไบรอันไม่มีประวัติอาชญากรรมร้ายแรง แต่ในปี สองพันสิบ เขาเคยถูกจับในข้อหาปลอมแปลงเอกสาร และ สาม ปีต่อมาถูกจับในข้อหามีกัญชาไว้ในครอบครอง และก่อนหน้านี้ไบรอันเคยถูกจับในข้อหาละเมิดคำสั่งศาลในการห้ามติดต่อเข้าใกล้แฟนเก่า เพราะเขาได้สะกดรอยตามเธอถึง สาม ครั้ง แคทเธอรีน มาทรีส อดีตแฟนสาวไบรอัน เธอเพิ่งจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมปลาย และเคยทำงานที่เซิร์ฟเวอร์ที่ Buffalo Wild Wings ในเมืองเกรฟไฟรัฐเท็กซัส มาทิสได้ให้ปากคำกับตำรวจว่า มาทิสและไบรอันเจอกันครั้งแรกในเดือนมิถุนายน สองพันสิบหก ชาวไบรอันที่มาทิสรู้จักในครั้งแรกนั้น เขาดูมีทัศนคติที่เรียบง่าย มีรูปลักษณ์ที่เฉียบคม หุ่นดีมีกล้าม มีรอยสัก และหน้าตาที่ดูเป็นมิตร ดูมีเสน่ห์เหลือเกิน เลยสร้างความประทับใจแรกให้กับเธอ ไบรอันอายุมากกว่ามาทิส สิบเอ็ด ปี หลังจากทั้งคู่ได้ออกเดทกันไม่กี่สัปดาห์ ตัวตนไบรอันได้เปิดเผย เขาหลงตัวเอง ชอบเรียกร้องความสนใจ และชอบบังคับ ไบรอันจะพูดประมาณว่า คุณจะไม่มีวันเจอใครที่ดีกว่าฉันอีกแล้ว กลางเดือนสิงหาคม สองพันสิบหก เมื่อมาทิสเริ่มภาคเรียนฤดูใบไม้ร่วงที่มหาวิทยาลัยนอร์ทเท็กซัสในเดนตัน มาทิสตัดสินใจบอกเลิกกับไบรอัน แต่เขาดึงดันไม่ยอม บอกจะปรับปรุงตัวเอง มาทิสคิดว่าเขาไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เช้าตรู่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันสิบหก ไบรอันสะกดรอยตามมาทิสไปในมหาวิทยาลัย กัปตันเจอร์มี่พ็อก ร้อยตำรวจโทประจำวิทยาลัยเขตมหาวิทยาลัยนอร์ทเท็กซัส ได้จับกุมตัวไบรอัน ตำรวจได้ตักเตือนสั่งห้ามเขาบุกรุกเข้ามาในมหาวิทยาลัยอีก และได้จับกุมเขาในข้อหาค้างชำระค่าปรับใบขับขี่จราจรจำนวน สาม ใบ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสิบหก หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ไบรอันไม่ได้เชื่อฟังตำรวจ เขาสะกดรอยตามมาทิส รู้ว่าเธอพักที่หอไหน และไปหามาทิสในที่ทำงานพาร์ทไทม์ของเธอ เขาไม่เจอมาทิสและดูหงุดหงิดมาก เพื่อนร่วมงานของมาทิสกล่าว มาทิสรู้สึกไม่ปลอดภัย และไม่ได้กลับไปทำงานอีก หนึ่งสัปดาห์ต่อมาวันที่ หก กันยายน สองพันสิบหก ไบรอันยังไม่ยอมแพ้ กลับมาหามาทริสอีกครั้ง คราวนี้มาเคาะถึงประตูหอพัก ณ ตอนนั้นมาทริสเธออยู่คนเดียว เธอกลัวมากตัวสั่นเทา เธอไม่ยอมเปิดประตู และหลบซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้า มาทริสกดโทรหาตำรวจอย่างเงียบๆ ไบรอันตะโกนเรียกหาเธออยู่นาน ก่อนทิ้งดอกไม้และจดหมายสองหน้าถึงมาทริส สิบนาทีต่อมา ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ได้เจอตัวไบรอันที่ไม่สวมเสื้อ และเข้าจับกุมตัวเขาในข้อหาบุกรุก ไม่กี่ชั่วโมง เขาก็ได้รับการปล่อยตัวอีกเช่นเคย แม้ว่ามาทีสจะบล็อกเขาทางโทรศัพท์ อีเมล และโซเชียลมีเดียของเธอแล้ว แต่เขาก็ได้สร้างอีเมลใหม่ และเขียนจดหมายถึงเธอในวันเดียวกันนั้นว่า ฉันอกหักและมีประวัติอาชญากรรมที่นำดอกไม้มาให้เธอ มันทำให้เธอหวาดกลัวถึงที่สุดในตอนนี้ กัปตันเจอร์มี่พ็อก เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ช่วยเหลือมาทีสออกคำสั่งคุ้มครองฉุกเฉิน เนื่องจากไบรอันพยายามติดต่อมาทีสอีกไม่ยอมหยุดหลังจากถูกจับกุมมาแล้ว พ็อกไปที่บ้านของไบรอันในวันรุ่งขึ้น และตั้งข้อหาเขาอีกครั้ง คราวนี้ในข้อหาการสะกดรอยตามมาทริส ศาลสั่งห้ามไบรอันเข้าใกล้หรือติดต่อสื่อสารกับมาทิสในทุกช่องทาง ภายในเวลาเพียง สิบสี่ วัน นี่เป็นการจับกุมครั้งที่สามของไบรอัน และสองวันต่อมา ไบรอันใช้เงิน ห้าพัน ดอลลาร์ ประกันตัวออกมา สิบสาม กันยายน สองพันสิบหก ไบรอันกลับมาที่เดนตันอีกครั้ง ซึ่งอยู่ห่างจากหอพักของมาทริสเพียงครึ่งไมล์ คืนนั้นเวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา เขามาทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ที่บาร์ไฟสตรีทพับลิกเฮาส์ หนึ่งชั่วโมงต่อมา แจ็คกี้ แวนเดอร์กรีฟ ได้เดินเข้ามาในบาร์ ถามเกี่ยวกับงานพาร์ทไทม์ที่เธอกำลังหาอยู่ และจบลงด้วยการสนทนากับไบรอัน จากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ทั้งคู่เดินออกมาจากบาร์ไฟสตรีทพับลิกเฮาส์ด้วยกัน และตรงไปที่บาร์อีกแห่งหนึ่งใกล้ๆ Shot and Craft Bar จากนั้นทั้งคู่เดินออกจากบาร์ด้วยกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เหตุการณ์ทั้งหมดถูกจับภาพด้วยกล้องวงจรปิดภายในร้าน ต่อมาแจ็คกี้อยู่ในรถของไบรอัน ทั้งคู่แวะหยุดที่ร้านสะดวกซื้อ นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่กล้องวงจรปิดร้านสะดวกซื้อ ได้จับภาพแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟไว้ได้ตอนเธอยังมีชีวิตอยู่ ก่อนจะพบศพเธอในวันรุ่งขึ้น ตำรวจได้ตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ของแจ็คกี้พบว่าราวเที่ยงคืน เธออยู่ทางตอนใต้ของเดลตัน หลังจากที่เธอกับไบรอันออกจากช็อตแอนด์คราฟต์บาร์ และพบการเชื่อมต่อสัญญาณโทรศัพท์ครั้งสุดท้าย ประมาณ หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ในคืนวันที่ สิบสี่ กันยายน ไกลบ้านของไบรอัน ในบล็อก สี่ สองพัน ของ Sand Hill Drive ในแฮดเลจ หลังการเกิดเหตุฆาตกรรมของแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟ ชาลไบรอันยังคงส่งอีเมลหลายฉบับถึงแคทเธอรีนมาทิสแฟนเก่า รวมถึงรูปต้นไม้ที่เขียนว่า กาลครั้งหนึ่ง จูบแรกใต้ต้นไม้ต้นนี้ ภาพนี้ถ่ายที่ริมทะเลสาบเกรปไวน์ที่พบศพแจ็คกี้ มาทิสคิดว่าเขาอาจจะถ่ายรูปนั้นในวันเดียวกับที่แจ็คกี้ถูกฆ่า และที่น่าแปลกก็คือ หลังจากพบศพแจ็คกี้ วันถัดมา สิบห้า กันยายน สองพันสิบหก ได้มีใครบางคนเข้าเฟซบุ๊กของแจ็คกี้ ส่งคำร้องขอเป็นเพื่อนกับมาทิสทางเฟซบุ๊กของเธอ เธอสงสัยว่าคือชาลไบรอันนั่นเอง ชาลไบรอันได้ฝ่าฝืนข้อห้ามของศาล สั่งห้ามเข้าใกล้หรือติดต่อสื่อสารกับมาทิสในทุกช่องทางซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันสิบหก ตำรวจได้เข้าจับกุมชาลไบรอันที่บ้านพักของเขา เนื่องจากละเมิดคำสั่งห้ามของศาล และด้วยความที่ไบรอันตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมแจ็คกี้ ตำรวจจึงออกหมายค้นบ้านพักของเขาอีกด้วย ปรากฏว่าพบหลักฐานเชื่อมโยงการฆาตกรรมแจ็คกี้มากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น ตำรวจพบกระดูกชิ้นส่วนของมนุษย์ ซึ่งภายหลังการตรวจสอบมันคือกระดูกชิ้นส่วนของแจ็คกี้นั่นเอง ภายในถังขยะสีน้ำเงินขนาดใหญ่นอกโรงรถ พบกระเป๋าผ้าสีดำที่มีชื่อมหาวิทยาลัยเท็กซัสวูแมนพิมพ์อยู่ กระเป๋าตรงกับใบที่แจ็คกี้ใส่ในคืนวันที่เธอถูกฆ่า พบสายรัดพลาสติกสีขาวขนาดใหญ่ที่มีเส้นผมสีบรอนซ์ติดอยู่ การตรวจ ดี เอ็น เอ ในภายหลังยืนยันว่าเป็นเส้นผมของแจ็คกี้ พบมีดสไตล์ทหารขนาดใหญ่ ซึ่งต่อมาตรวจพบว่ามีร่องรอยของเลือด คาดว่าเป็นมีดที่ใช้ในการหั่นแยกชิ้นส่วนร่างของแจ็คกี้ ตำรวจตรวจพบร่องรอยการพยายามใช้พลั่วขุดหลุมที่สนามหลังบ้าน จากการสอบปากคำเพื่อนร่วมบ้านของไบรอัน เขาบอกกับตำรวจว่ามีสระว่ายน้ำเด็กสีฟ้าขนาดเล็กสองสระในสนามหลังบ้านของพวกเขา ตอนนี้มันได้หายไปเหลือเพียงสระเดียว ซึ่งสระว่ายน้ำเด็กเหมือนกับสระว่ายน้ำที่ใช้ห่อหุ้มศพของแจ็คกี้ ตำรวจแกะรอยกล้องวงจรปิดที่ร้านวอลมาร์ทบริเวณใกล้เคียง พบไบรอันเข้าไปซื้อพลั่วเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบสามนาที ในคืนวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันสิบหก สองชั่วโมงหลังจากแจ็คกี้ถูกฆาตกรรม และได้เจอใบเสร็จรับเงินการซื้อที่ตรงกันในห้องนอนของไบรอัน ภายในรถของชาลไบรอัน ตำรวจค้นพบแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือที่เชื่อว่าเป็นของแจ็คกี้ และปืนช็อตไฟฟ้า ซึ่งมี ดี เอ็น เอ ของแจ็คกี้ติดอยู่บนขั้วไฟฟ้า นอกจากนี้ ตำรวจยังพบสื่อลามกรูปภาพและวิดีโอที่มีกิจกรรมทางเพศกับเด็กในโทรศัพท์ของไบรอัน เจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กกับไบรอันเพิ่ม ชาลไบรอันถูกจับกุมและควบคุมตัวเพื่อทำการสอบสวน ไบรอันปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในคดีฆาตกรรมแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟ เขากล่าวอ้างว่านึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าแจ็คกี้คือใคร จนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องตามตัว เจมส์ ฮอลแลนด์ สมาชิกอาวุโสของทีมเท็กซัสเรนเจอร์ ซึ่งเป็นหน่วยคัดเลือกของตำรวจรัฐเท็กซัส เขาเชี่ยวชาญในการสอบปากคำฆาตกรต่อเนื่อง ที่มีผลงานมากที่สุดในประเทศกว่า ยี่สิบหก ปี จากการสอบเค้นอย่างหนักกว่า หก ชั่วโมง ในที่สุด ชาลไบรอันก็ยอมรับสารภาพถึงวิธีการจัดการกับร่างของแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟ เนื่องจากกลัวความผิด แต่ยังคงยืนยันว่าไม่ได้ฆ่าเธอ เธอเสียชีวิตเพราะพวกเขาทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กันแบบตื่นเต้นพิสดาร เขากล่าวอ้างว่าแจ็คกี้ขอให้เขาใช้สายรัดพลาสติกในรถ รัดคอเธอขณะมีเพศสัมพันธ์กัน และเกิดอุบัติเหตุจนเธอเสียชีวิต แต่เจมส์ฮอลแลนด์ไม่เชื่อในคำกล่าวอ้างว่าคืออุบัติเหตุ เพราะแทนที่ไบรอันจะโทรแจ้งนายวันวัน แต่กลับรีบทำลายศพ เหตุจูงใจในการฆ่าแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟนั้น ตำรวจสันนิษฐานว่าคนที่เป็นเป้าหมายที่แท้จริงนั้นคือ เคทเธอรีน มาทิส แฟนเก่าของชาลไบรอัน เขาย้ายมาอยู่ใกล้ๆมาทิส หวังสบโอกาสในการจัดการเธอ เขาโกรธแค้นเธอที่เธอบอกเลิก แต่พอเจอเหยื่ออย่างแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟที่มีความคล้ายคลึงกับมาทิสแฟนเก่าซะก่อน จึงลงมือก่อคดีฆาตกรรมในครั้งนี้ และในที่สุด ชาลไบรอันถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟ ในเดือนเมษายน สองพันสิบแปด วันเปิดการพิจารณาคดีของชาลไบรอันในฟอร์ตเวิร์ธ กวินนิตแมคกินตี้รับหน้าที่เป็นทนายความให้กับชาลไบรอัน แมคกินตี้ได้โต้แย้งว่าชาลไบรอันและแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟพวกเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว มีเพศสัมพันธ์กันในแบบตื่นเต้นพิสดารโดยสมยอม หลังจากดื่มแอลกอฮอล์และมึนเมา การเสียชีวิตเกิดจากอุบัติเหตุโดยไม่ได้ตั้งใจ ในการใช้สายรัดพลาสติกรัดคอแจ็คกี้ โดยการร้องขอของแจ็คกี้เอง ทำให้ขาดอากาศหายใจขณะมีเพศสัมพันธ์กัน ไบรอันตกใจกลัว จึงซื้อพลั่วมาพยายามขุดหลุมฝังศพเธอ แต่ดินแข็งเกินไป ไบรอันจึงเลือกวิธีใช้มีดหั่นแยกชิ้นส่วนศพ และนำร่างแจ็คกี้ไปเผาเพื่อทำลาย มิได้เป็นการฆาตกรรม เพียงแต่ทำลายศพเพื่อปกปิดความผิดเท่านั้น เคทเธอรีน มาทิส อดีตแฟนสาวของไบรอัน ได้ขึ้นให้การเป็นพยานต่อศาลด้วย ในวันพิจารณาคดีนี้ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ ในศาล อัยการลูคัสอัลลัน และแอนนาเฮอร์นันเดส รับหน้าที่เป็นผู้พิพากษาคดีฆาตกรรมแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟ อัยการได้แย้งว่า ชาลไบรอันได้จงใจฆ่าแจ็คกี้ และทำให้ร่างกายเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยใช้สายรัดพลาสติกรัดคอเธอ โดยเธอไม่ได้สมยอม จากนั้นใช้มีดหั่นแยกชิ้นส่วนร่างกายของเธอ แล้วนำไปเผาเพื่ออำพรางคดี ซึ่งเป็นที่น่าสยดสยองยิ่งนัก และที่สำคัญ ผลชันสูตรศพทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่า แจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟ ไม่มีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศเลย ซึ่งขัดกับคำให้การของไบรอัน ที่บอกว่าได้มีเพศสัมพันธ์แบบพิสดารกับเธอ อัยการกล่าวอีกว่า แจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟ กำลังเริ่มต้นเส้นทางใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัย จนกระทั่งเจอความชั่วร้ายของชาลไบรอัน ได้ทำร้ายทำลายชีวิตเธอ แม้ชาลไบรอันจะปฏิเสธข้อกล่าวหา แต่ทว่าหลักฐานทั้งหมดที่พบนั้นสามารถเอาผิดไบรอันได้ หลังจากการพิจารณาคดีเป็นเวลาสองชั่วโมงครึ่ง คณะลูกขุน สิบสอง คนพบว่า ชาลไบรอันไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมในคดีฆาตกรรมมาก่อน และไม่พบการข่มขืนหรือการลักพาตัว มีเพียงคดีข้อหาปลอมแปลงเอกสารในปี สองพันสิบ และข้อหามีกัญชาไว้ในครอบครองในปี สองพันสิบสี่ ดังนั้น ชาลไบรอันจึงไม่ได้รับโทษประหารชีวิต ในที่สุด ศาลจึงได้พิพากษาตัดสินชาลไบรอัน ในข้อหาฆาตกรรมแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟ และปิดบังการฆาตกรรม ซ่อนเร้น เคลื่อนย้าย หรือทำลายศพ มีโทษจำคุกตลอดชีวิต และได้รับโทษจำคุกเพิ่มอีก ยี่สิบ ปี จากคดีความเก่าที่ผ่านมา ชาลไบรอันไม่ได้ถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับการสะกดรอยตามอดีตแฟนสาว หรือข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็ก ที่ถูกกล่าวหาว่าพบในโทรศัพท์มือถือของเขาในระหว่างการสอบสวน ชาลไบรอันในวัย สามสิบสี่ ปี ถูกคุมขังในเรือนจำของเมืองพอสเตอร์เคาน์ตี้ รัฐเท็กซัส ตามบันทึกของนักโทษจากกรมราชทัณฑ์ภายใต้กฎหมายแห่งรัฐเท็กซัส ชาลไบรอันอาจมีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บนการประกันตัวในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันสี่สิบหก คำพิพากษานั้นทำให้แคทเธอรีน มาทิส อดีตแฟนสาวของชาลไบรอัน รู้สึกกลัวและกังวลใจ เมื่อเขาไม่ได้รับโทษประหารชีวิต เพราะถ้าถึงวันที่ไบรอันได้ออกมาจากเรือนจำจริงๆ เขาอาจจะยังแค้นเธอ และกลับมาทำร้ายเธอหรือคนที่เธอรักอีกก็เป็นได้ นั่นคือความน่ากลัวที่ยิ่งใหญ่ในใจของแคทเธอรีน ปัจจุบัน แคทเธอรีน มาทิส สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทเท็กซัส และทำงานเป็นผู้ช่วยธุรการตัวแทนบัญชีที่ Reiter Insurance ในอัลบูเคอร์คี รัฐนิวเม็กซิโก และตอนนี้เธอกำลังแบ่งปันเรื่องราวของเธอกับคนทั้งโลก เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นที่อาจต้องประสบกับสิ่งที่คล้ายกัน มาทิสยังคงต่อสู้กับความรู้สึกผิดในใจ ที่เธอไม่สามารถเตือนแจ็คกี้แวนเดอร์กรีฟ คนที่เธอไม่รู้จักเกี่ยวกับชาลส์ไบรอัน ก่อนที่จะเกิดเรื่องอันแสนน่าเศร้านี้กับเธอ แต่เธอก็ค่อยๆเรียนรู้วิธีจัดการกับมัน ปล่อยวางและเดินหน้าต่อไป คลิปนี้จบด้วยการจากไปอันแสนน่าเศร้าของหนึ่งชีวิตที่บริสุทธิ์ อีกหนึ่งชีวิตก็ต้องรับโทษกับสิ่งที่กระทำลงไป ส่วนอีกหนึ่งชีวิตยังคงอยู่อย่างหวาดกลัว กฎหมายลงโทษพอเพียง และยุติธรรมหรือยังกับผู้กระทำความผิด สังคมไม่ได้เลวร้าย คนต่างหากที่ใจร้ายและน่ากลัวที่สุด คดีนี้อย่างน้อยๆ ก็จะคอยเตือนสติเราทุกคนให้ระมัดระวังตัวกับคนแปลกหน้า ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ใต้คลิปนะฮะ มีข้อผิดพลาดประการใด ที เค ขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับ ยังคงติชมเข้ามาได้เหมือนเดิม ที เค รักและห่วงใยเพื่อนๆทุกคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า Have a good day บ๊ายบายครับ